บุกห้องอีกแล้วมึงอีส้ม มาไงเนี่ย ฮะ ใครอนุญาตให้เขามา บอกมา เรารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮะ อ้าว รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่ บุกห้องเลย อ้าว อ้าว ไป ตรงไหน ตรงไหน ไปทำอะไรเอา ห้องน้ำ อ่า สำรวจความเรียบร้อยเหรอ จะมาอยู่ด้วยเหรอ เฮ้ย เอา หาที่นอนหรือว่ายังไง ดม ดมใหญ่ เอา เอา เออ นี่มีแมวบ้าน อ่าปีนปีนปีน ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ เขาเห็นผมไปนั่งบ่อย ก็เลยทำเป็นรู้จักกันไปเลย เพราะผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นบ่อยเขา แต่อยู่ตรงนู้นเขาเล่นตัวไม่ไม่ไม่ยอมทักไม่ยอมอะไรเลย แต่พอมาอยู่ตรงนี้ทำไมร้องเงี้ยวเงี้ยวก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนกับคนไม่เคยถามกันนะแต่เข้าบ้านมาเฉยๆอะนะ ไอ้สายไฟสายไฟมีกัด มามาออกมาหมดเวลาพอแล้ว เร็ว จะไปแล้วนี่ ออกมา ออกมาออกมาออกมา จะไปทำบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวย้ายบ้านแล้วไป ไปออกไป ไปเอา ไม่ยอม <laughs> เฮ้ย มันยังไงวะเนี่ย เอา ไป ไปดิ เอา ยังจะมาไอ้นี่อีกดูดูดู <laughs> ยังมากัดอีกเอ้อมันยังไงวะเนี่ย เอามึงไม่ออกมานะ ปิดล็อกห้อง อ่ะ ดูที่ว่า จะออกมาไหม เร็ว เอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้ เหมียว ไม่ยอมออกมาเลย ไม่ยอมออกมาเลย ไปไปไปออกไปเร็ว ไม่ให้ตีหรือเปล่าเนี่ยฮะ เนี่ย อ่ะ ตีก็ไม่กลัวอีก ไม่กลัวอีกหืม ไม่กลัวอีกเหรอไป <laughs> มันยังไงวะ ฮะ ไอ้ไอ้ไอ้ เออ